เดี๋ยวเดินมาแล้วพี่น้อง <laughs> มายามพี่น้องมายาม <laughs> 3 เมตรพี่น้องนี่ตกเบิกได้บ่นี่ มาเบิ่งมาเบิ่ง หำ เป็นจังไดนิ่มบ่นี่ ฉีดไปมื้อแรก เขาว่าไข้อยู่พี่น้อง <laughs> ไข้อยู่แต่ว่ายังบ่ชัดเจนเนาะ ต้องให้มันชัดเจนกว่านี้มีด ฉีดเที่ยเดียวเนาะพี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่ง คือบ่นี่ เศร้าเด้พี่น้องนี่เศร้าเด้นี่ เพิ่นว่า บ่เศร้าก็เกือบแล้วเนาะนี่ นี่ เบิ่งสภาพมันต้น เอาว่าไข่อยู่พี่น้องท่านได้ใส่ปุ๋ยเด้นี่ นี่ต้นนี้เป็นหนักกว่าหมู่นี่ คันต้นนี้เศร้าก็คือเศร้าหมดแล้วนี่ โอ้แต่ว่ามันก็เริ่มมาแล้วเด้หำเนาะนี่ โอ้ คนกรีดแล้วว่า เริ่มมาแล้วพี่น้องเห็นบ่ ต้นที่ว่าเป็นหนักกว่าหมู่เด้นี่นี่นี่ เอาพี่น้อง นี่ถือไว้เลยนี่ของพ่อใหญ่เสเอี่ยมนี่เด้อถือไว้ <laughs> โอ้ นี่พี่น้อง โอ้ ตามจริงทิมไว้2 ปีเลยนี่ต้นนี้ คันบ่ได้อันฉีดเนาะคือสิบ่กล้ากรีดพี่น้องคือจะบ่ออกนำนั่น โอ้แต่ว่าก็มาล่ะพี่น้องนี่ โอ้ ดีอยู่พี่น้อง ขนาดฉีดไปเที่ยเดียวนี่อันสูตรเร่งน้ำยางนะ เดี๋ยวเพิ่นว่าไข่อยู่แต่ว่าเดี๋ยว ต้องอีก3 รอบ ต้องอีก3 รอบ ก็ต้องอีก2 รอบไหม นี่มาเบิ่งพี่น้องยามเบิ่งหมดเลยเด้นี่ พี่ เห็นบ่ นี่ นานี่บ่ออกเด้นี่บ่ออกครับพวกนี้ตะกี้นะ2 ปีแล้วนี่ มาแล้วมาแล้วพี่น้อง มาแล้ว คันนั้น ถ้าเป็นจังซี่ตลอดฤดูกาลเนาะ ถ้าเป็นจังซี่ตลอดฤดูกาลก็แสดงว่าใช้ได้พี่น้อง โอเคเลยพี่น้องใช้ได้เลย ต้องเบิ่งไปยาวๆเนาะอันนี้ ขาย3เทื่อแล้วพี่น้องนี่ขาย3เทื่อแล้ว นี่ขาย3เทื่อแล้ว นี่ หนาซ้ำนี่ละขาย3เทื่อแล้วนี่ ยังออกอยู่ปกติอยู่พี่3มีดพี่น้อง มาเบิ่งอีก นี่ ต้นนี่เป็นนักๆนี่ เขาทาอยู่เด้พี่น้องเนาะ3มีดพี่น้องสวดมูรูเลย ปูเฮาก็สิบ่ใหญ่ปานใดพี่น้องนี่เห็นบ่ อุ้ย แจ๋วอยู่เด้พี่น้องแจ๋วอยู่เด้ ให้กดทิมเนี่ยนี่ <laughs> โอ้ แต่เขาท่าของเพิ่นอยู่ตัวละเนาะ แต่ว่าก็ต้องเบิ่งไปยาวๆครับบางเทื่อมันก็จะออกอยู่ประมาณ อันบ่โดนนะแต่เก่า ออกอยู่บ่โดน แต่ว่าคันสิออกให้มันผ่านอีหลีมันต้องออก พุ่นครับจนปิดหน้ายางพุ่นเลยจังสิ ยกถึง2โป้ให้เลย <laughs> โอ้ฉีดไปอันสูตรเร่งน้ำยางเขาก็ฉีดเที่ยเดียวครับนี่ ฉีดเที่ยเดียวเราก็บ่ได้มาฉีดอีกเลยครับ ค่ายาก ปวดแข้งปวดขาพี่น้องเลย สูตรขาน้ำอันสูตรขาเชื้อรานั่น3แล้วพี่น้องแต่ว่าสูตรเร่งเนี่ย เข้าใจตรงกันเนาะสูตรเร่งนี่หัวก็ได้ฉีดได้เที่ยเดียวพี่น้อง ก็ฉีดเดียวได้เที่ยเดียวแต่ว่าก็บ่ทันแล้วซ้ำดอก <laughs> ก็ถ่ายให้เบิ่งเงินตัวที่มันฉีดแล้วเนาะเที่ยนึง สูตรฆ่าเชื้อรา3ครั้งครบแล้ว สูตรเร่งน้ำยางหัวก็ฉีดเที่ยเดียวพี่น้องนี่ ก็เป็นจังซี่แหละครับพี่ ก็ถือว่า คันผมบ่มีน้ำจุลินทรีย์ตัวนี้เนาะ ก็สิทิ่มไว้ซื่อๆเด้อพี่น้องนี่ ให้พี่น้องพิจารณาเอาเนาะ ทิ่มไว้ซื่อๆ เบิ่ง ต้นนี้คือกันนี่เห็นบ่ โอ้เห็นชัดเจนเลยเด้นี่ พี่น้อง ปล่อยถิ่มมา 2-3 ปีเห็นบ่พี่น้อง เอามาฉีด ก็ถือว่า อุ้ยจักสิว่าจังไดพี่น้อง ก็เบิ่งกันไปยาวๆเนาะ เพื่อมันออกแล้วก็ค่ามันหยุดนะ ถ้ามันจะเห็นผลอีหลีนั่นมันต้อง ไหลตลอดฤดูกาลนะครับไหลตลอดฤดูกาลหมายความว่าไหลจนปิดหน้ายางพุ่น จังสิว่า เห็นผลอีหลีเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็เดินทางมา บ่ทันได้จบอยู่เด้ครับพี่น้องนี่ ก็หัวก็ขายไป3เทื่อนะครับนี่ ก็ถือว่ามันออกเด้นี่ออกปกติกับต้นที่บ่เป็นเนาะ ออกปกติเลย แต่ละต้นที่บ่เป็นเนี่ย ที่เพิ่นเบิ่งกัน เนี่ยต้นที่บ่เป็นนะต้นนี้บ่ทันเป็น ต้นนี้บ่ทันหน้าตายนะ นี่ก็ถือว่าออกปกตินะครับต้นนั้นก็ได้ออกปกติคือกัน นี่ ป่วยแล้วกลับขึ้นมาแล้ว พี่น้องดอนนี่เป็นหนักกว่าหมู่ เดี๋ยวไปผสมสีดเลยพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องสิว่าใส่หลายใส่หน่อยเนาะ ใส่ซ้ำใดว่าซั่นก็สิเด้อ โอ้ก็ดีแห้งอยู่เด้นี่ ผมว่าดีแห้งแล้วเหลือแต่ว่าปีเปลือกยางมันต้องนุ่มแต่ผมบ่ได้กรีดเบิ่งให้คนงานเพิ่นกรีด คนงานเพิ่นว่าก็ดี ก็ดีอยู่แต่ว่าผมว่าดีอยู่นี่มันยังบ่ชัดเจนพี่น้อง มันต้องว่าดีเลย <laughs> ดีอยู่นี่มันเป็นคำว่า50-50เนาะ เดี๋ยวต้องฉีดอีกเพิ่มอีก โอ้ฉีดบ่พ่ายหนักบ่ได้พี่น้องเอ้ยบาด ผสมเท่าละหน่อยพี่น้องเครื่องถังเอาเครื่องถังดีกว่า เครื่องถังดีกว่า โอ้เครื่องถังมันแบกบ่เมื่อย พี่น้อง นี่เด้อคันผสมถังหนึงนี่ให้ เต็มเลยพี่น้อง ผสมถังหนึงนี่ คันลิ้นถังหนึงให้เต็มนี่พี่น้อง600เลยนี่ละขวดน้ำสิงน้อยนี่ละ นี่ได้ถังหนึงพี่น้อง แต่ว่าพอเฮาเอากระเทียมสิผสมเครื่องถังบาดนี่ <laughs> ลิ้นออกเครื่องหนึงพี่น้อง เดี๋ยวเครื่องหนึงนะมันหนัก เจ็บแอวพี่น้อง <laughs> เจ็บแอว เจ็บขาพร้อมนี่เอาเครื่องหนึง พี่น้องเอาเครื่องหนึง ลิ้นลงไปก่อน โอ้แสดงว่ามัน โอเคอยู่พี่น้อง แต่ว่าก็เบิ่งไปยาวๆเนาะ สำหรับคนที่มาเบิ่งใหม่นะครับ โอ้ ผมฝากไว้เลยลองเฮ็ดเบิ่งครับบ่เสียหายเพราะว่ามันก็บ่แพงเนาะ บ่ได้แพงอีหยังพี่น้องเอ้ย คันสูตรเร่งน้ำยางนี่ถือลิตรละ3บาท4บาทนึงแหม สิได้บักหลายต้นนึงพี่น้อง ใครก็ไปซื้ออัน ยาของเขาเจ้านะครับ ยาของเขาเจ้าที่ขายอยู่ในอัน ในเน็ตนั่นโอ้ลิตรละหลายร้อยครับพี่น้อง เฮาเฮ็ดเอาครับลิตรละ4บาทนึงพี่น้อง สมซ้ำนี่นึงพี่น้องนี่ มันหนักพี่น้อง โอ้ยแบกบ่ไหว จวดลงเลยพี่น้อง โอ้เข้าท่าอยู่พี่น้องเอ้ยสรุปแล้วโอ้ ปิดฝาเนาะบัดได้แท้ ไปย้อนเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ ไปย้อนเบิ่งเอา โอ้ มันมีปัญหาอย่างหนึ่งครับ สูตรน้ำหมักนี่มีปัญหาอย่างหนึ่ง คือการพ่นนี่แหละครับ การฉีดนี่ มันเป็นเรื่องยากครับ มันเป็นเรื่องยาก มันเมื่อย พี่น้อง มันเมื่อย ปวดแอว ปวดขา คันเป็นไปได้นะครับ ให้ใช้เครื่องครับ ต้องมีเครื่องครับ ต้องมีเครื่องซอย เสี่ยเอิบสิไปต่อซาเล้งแล้วนะครับ มีโครงการสิไปต่อซาเล้ง กำลังเก็บเงินอยู่ พี่น้อง นี่ ตอนนี้ก็พายไปก่อน แต่ว่าบ่ใส่หลายพี่น้อง ใส่ครึ่งหนึ่ง นี่ ผสมดูๆ เอา โอ้ นี่ สีดไปแล้วนี่ มาเบิ่งทางพี้บัดนี้ เสี่ยเอิบแนะนำสีดตอนฝนตกใหม่เด้อพี่น้อง กับยามมื้อแลง สีดตอนฝนตกใหม่นี่มันสิอันนั้น มันสิประหยัด มันสิได้หลายต้นขึ้นนะ โอ้ หอมขนาดเลยพี่น้องเอ้ย แต่พอยุงมันหนีดอก เนี่ย ประมาณนี้พี่น้อง เห็นบ่ ซุ่มซื่นเลย เห็นบ่ นี่สูตรเร่งน้ำยางนี่ ไปย้อนเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ผมว่ามันก็เนียนดีอยู่เด้นี่ หลังจากการฉีดฆ่าเชื้อรามานี่ มันเนียนดี ผิวต้นยางมันเนียนนะ เห็นผลอยู่ แต่ว่าก็ต้องเบิ่งไปยาวๆ เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวขอตัวไปฉีดก่อนนะพี่น้อง กะสรุปแล้วก็คือ มันเริ่มเห็นผลพี่น้อง มันเริ่มเห็นผลนะครับ บ่ทันได้ฟันธงว่ามันจะเห็นผล 100% บ่ แต่ว่ามันเริ่มนะครับ มันเริ่มเห็นผลมาเรื่อยๆ เอา ไปฉีดก่อนเทื่อที่สองพี่น้อง สูตรอันนี้เด้อ สูตรเร่งน้ำยางเด้อ สูตรฆ่าเชื้อราฉีดครบแล้วสามเทื่อ เร่งน้ำยาง ไป จัดไปพี่น้อง